สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้ลบไปห้าจุดดัชนีปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวม สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านครับในระหว่างวันตอนเช้าก็เขียวอยู่แป๊บเดียวนะครับตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็อยู่ในโซนแดงตลอดทั้งวันครับสุดท้ายปิดไปลบห้าจุด สถาบันวันนี้ซื้อไปสุทธิสามร้อยสามล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายสุทธิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านนักลงทุนต่างประเทศขายเยอะครับวันนี้ขายสุทธิ สองพันสองร้อยสิบแปด ล้านแล้วก็นักลงทุนในประเทศซื้อสุทธิ สองพันเก้าสิบเอ็ด ล้านครับ ทางด้านกราฟ SET Time Frame Day นะครับวันนี้แท่งเทียนแดงก็ถือว่ายังเป็นแท่งที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากกรอบ sideway ของ SET ได้นะครับโดยกรอบ sideway ของ SET ก็จะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็ฐานจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ยังแกว่งอยู่ในกรอบนี้อยู่ครับตอนแรกถ้าวันนี้นะครับถ้ามีลักษณะของแท่งเทียนสีเขียวนะครับแล้ว ยืนอยู่เหนือกรอบได้ผมก็จะมองว่ามันจะเป็นแนวโน้มเชิงบวกนะครับทันทีครับแล้วก็แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย ทันทีนะครับแต่ในเมื่อมันออกมาแดงอย่างนี้ครับเราก็ต้องมองว่าอาจจะมีย่อนะครับมีย่อลงมาที่ฐานเดิมเพราะว่ามันยังไม่หลุดจากกรอบ sideway อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเซตแท่งวันนี้ถือว่าเป็นแท่งที่ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแม้ว่าจะลบไปห้าจุดก็ตามนะครับแต่ ยังยังไม่ใช่แท่งที่อยากได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับแต่เซตวันนี้มันลบไปแค่ห้าจุดเนาะมันก็พอที่จะหาหุ้นเทรดได้อยู่บ้างนะครับอาจจะมีไม่เยอะแต่พอหาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตัวแรกครับ ที โอ พี ครับนี่คือตัวดันตลาดในวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่ดีที่สุดในตัวใหญ่นะครับในตัวใหญ่ตัวนี้ดีสุดแล้วในวันนี้นะครับ โดย ที โอ พี ครับสวยตั้งแต่ทะลุตรงบริเวณแนวต้าน สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไปได้นะครับทะลุไปได้แล้วทะลุได้เต็มแท่งยืนได้ดีแต่ด้วยนะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับก็จะอยู่ที่อ่าที่จริงมีแนวต้านเบาๆที่ สามสิบเก้าจุดห้า ด้วยนะครับเนี่ยแต่แนวต้านที่สำคัญจริงอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ครับเราเลยเลือกที่ สี่สิบห้า นะครับเป็นแนวต้านถัดไปนะครับ แล้วก็เราเราสังเกตอยู่หนึ่งอย่างนะครับในวันนี้วอลลุ่มของตัว ที โอ พี เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าน่าจะมีโมเมนตัมส่งต่อไปได้สำหรับตัว ที โอ พี และถ้าหลุด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ให้คัดทิ้งนะครับสำหรับคนที่ตามไปผมว่าตามได้ส่งแบบนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าทำกำไรของให้เราได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับ ที โอ พี มาดูตัวถัดไปครับกราฟ สำหรับกราฟก็ยังถือว่าเป็นทรงที่โอเคครับลุ้น rebound สั้นได้วันนี้ก็มี rebound สั้นให้เห็นครับแต่ก็ยังไม่สามารถ rebound ได้ถึงแนวต้าน สี่สิบสามจุดห้า นะครับแต่เกือบถึงเหมือนกันนะเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับอาจจะไป test ที่เส้นนี้อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าผ่านไปได้ก็ยังมีแนวต้านอยู่ที่ สี่สี่เจ็ดห้า แล้วก็ สี่ สิบหกจุดเจ็ดห้า นะครับเอาเป็นว่าถ้าจะเอาแนวต้านเดียวผมว่ามีมีมีโอกาสที่เป็นไปได้แต่ถ้าจะเป็นแนวต้านที่สองตรงนี้ครับยังยังไม่แน่ใจนะครับอ่ะเราดูพรุ่งนี้ครับเดี๋ยวเจอกันที่สี่สิบสามครึ่งนะครับสำหรับตัวกราฟนะครับใครเข้าไปวันนี้ก็ลองถือรอดูก่อนได้นะครับผมว่า อาจจะกราฟแบบเนี้ยพอได้นะครับพอได้ไม่ไม่ อ่าไม่ใช่กราฟที่เสียทรงแต่อย่างใดนะครับแล้วลุ้น rebound มาดูตัวถัดไปครับ บี ซี พี ขึ้นดีเสียด้วยนะครับวันนี้นะ บี ซี พี แต่ บี ซี พี เป็นหุ้นเทรดยากนะ เทรดยากแล้วก็ถ้าเขาขึ้นเนี่ยอาจจะขึ้นได้ไม่เกินเส้นสีฟ้านี้แต่ดูจากทรงรอบนี้ไม่น่าถึงอ่ะไม่น่าถึงครับ เดี๋ยวขอแท่งครับอย่างมากก็น่าจะไปได้แค่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็พอไปแตะได้แล้วก็เลิกเลยนะครับแล้วทุบทุบแรงเสียด้วยนะตัวนี้เทรดยาก เทรดยากครับแต่ก็แอบตามไปตามไปก็ได้เพราะว่านี้เป็น Golden Cross ของ อี เอ็ม เอ เส้นห้าวันกับสิบวันนะครับเป็นคอร์สแท่งแรกด้วยแต่ก็ให้ระมัดระวังแนวต้านลายทางนะครับ แต่แนวต้านสำคัญจริงๆอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับอันนี้ก็ลองรันไปอีกแท่งสองแท่งสำหรับตัว บี ซี พี ครับ แต่ไม่ต้องรันไกลนะครับไม่น่าจะไปไหนได้ไกลมากนะครับกราฟโดยรวมก็ยังเป็น downtrend อยู่นะครับยังอยู่ใน downtrend อยู่เพราะนั้นการ rebound ก็จะเป็น rebound สั้นมากกว่านะครับมาดูตัวถัดไปครับ จี พี เอส ซี ครับ ตัวนี้นะครับ ทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันขึ้นมาได้แล้วยืนได้ดีทีเดียวนะครับแต่ปัญหาก็คือ โผล่พ้นมาได้มันดันมีแนวต้านถัดไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสองห้า ถ้าจะให้ชัวร์ถ้าพรุ่งนี้มาได้อย่างวันนี้อีกแท่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยืนอยู่เหนือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้นะครับตามได้เลยนะครับถ้ายืนเหนือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้นะเพราะนั้นวันนี้ยังไม่ตามเพราะว่ายังยังยังติด เส้นตรงสีขาวนี้อยู่นะครับเดี๋ยวรอ แท่งถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับ จี พี เอส ซี ครับเราพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ทะลุ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ได้อาจจะตามไปนะครับเพราะว่าแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่สี่สิบสามบาทครับมันจะสวยเลยนะ ถ้าทะลุได้อย่างที่ที่เราเรา วาดจินตนาการไว้นะครับแท่งมีแท่งแท่งเขียวๆหน่อยนะครับอาจจะไม่ยาวมากก็ได้นะครับทะลุไปได้เงี้ยโอเคได้เลยสวยเลยนะครับแต่จะมาหรือเปล่าถ้าไม่มายังไม่ซื้อนะครับ จี พี เอส ซี นะครับวันนี้ถือว่าโอเคมาดูตัวถัดไปครับ คอมเซเว่น คอมเซเว่นก็ผมว่าแย่ได้ แย่ได้จังหวะเนี้ยจังหวะนี้แย่เบาๆนะครับได้เลยฮะ ถ้าพรุ่งนี้เขียวนะครับเพิ่มเพิ่มเพิ่มได้เขียวเพิ่มได้ครับ rebound ไกลไม่ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับไม่น่าจะเกินนี้ครับ แต่เส้นนี้นะครับไม่น่าจะเกินนี้แล้วก็ฐานจะอยู่ที่ สิบเก้าบาทสิบตังค์นะครับนี่คือจุดหนีถ้าพรุ่งนี้ออกมาแดงแล้วหลุด สิบเก้าจุดหนึ่ง หนีเลยนะครับออกมาหลุดอย่างเงี้ยหนีเลยแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าไปเขียวนี้เพิ่มตามไปแล้วก็ไปขายแถวยี่สิบเอ็ดกลางๆครับ มาดูตัวถัดไปครับ ไอ ที ซี ไอ ที ซี วันนี้ทรงดีทีเดียวนะครับ แต่ ไอ ที ซี ถ้าหุ้นยังไม่ผ่านตรงบริเวณ สิบหกจุดห้า ยังตามไม่ได้นะครับ การเทรดวันนี้จะเป็นเทรดในระหว่างวัน เดย์เทรด อะไรเงี้ย คุณทำได้ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าคุณคิดจะ run trend คุณต้องรอผ่าน สิบหกจุดห้า ให้ได้ ผ่านในที่นี้ไม่ใช่ว่าโผล่ไปแต่ไส้เทียนเหมือนวันนี้นะครับ ให้รอดูจนมั่นใจว่าปิดเหนือเส้นนี้นะครับ บางทีเราอาจจะไม่ต้องรอจนปิดตลาดก็ได้ แต่ประมาณว่าสักครึ่งวันสักอะไรเงี้ย เราเห็นแล้วว่าไม่น่าจะหลุดแน่ๆ เราเราก็ตามไปได้นะครับ อ่ะ ไอ ที ซี เดี๋ยวรอดูนะครับ เพราะบางทีเปิดมาก็เหมือนจะยืนได้เลยก็มีนะครับ แล้วก็ตามแต่เช้าเลยก็เป็นไปได้ งั้นดูกันหน้างาน แต่ ไอ ที ซี ก็เล็งไว้ก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ยืน สิบหกจุดห้า ได้เราก็ยังไม่ตามไปนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่ากราฟ rebound ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ไอ ที ซี เดี๋ยวรอดูต่อพรุ่งนี้ครับ ตัวถัดไปครับ เอส พี อาร์ ซี นะครับ เอส พี อาร์ ซี ระวังติดแนวต้านนะครับ ระวังติดแนวต้าน มีแนวต้านอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ อาจจะขึ้นได้อีกแท่งสองแท่งอ่ะ ผมมองว่าก็พรุ่งนี้ก็คงไปต่อได้แหละนะครับ วอลลุ่มก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่พอมันไปใกล้ที่ หกจุดห้า อาจจะต้องขายนะครับ อาจจะต้องขาย อ่า อาการบ่งบอกในจุดที่ควรจะต้องขายมันมักจะมีแดงๆและมีไส้บน ไส้บนแล้วแดงๆนะครับ อันนั้นจะต้องขายนะ แต่ถ้าเขียวไม่ต้องขายนะครับ เขียวก็รอจนกว่าจะจะเกิด เอ่อ แท่ง แท่งไม่โอเคแบบนี้นะครับ หรือ หรือบางทีอาจจะเป็นแท่งโดจิเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็ขายได้นะครับ อันนั้น เอ พี อาร์ ซี จะ ดูว่า เอ่อ แนวต้าน หกจุดห้า เนี่ยเป็นแนวต้านที่สำคัญและหนาทีเดียวนะครับ น่าจะมีคนไปวางขายตรงนั้นเยอะเพราะว่ามีคนติดอยู่ตรงจุดนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บีกิม ตัว บีกิมยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ถ้าถามว่าเทรดได้ไหม ถ้าไม่เอาเยอะได้ ถ้าไม่เอาเยอะนะ แนวต้านของ บีกิมคือ สิบห้าจุดสาม นะครับ นอกจากนั้นยังมีที่ สิบห้า ถ้วนด้วยนะครับ เอาไม่เอาเยอะคืออะไร เอาสักครึ่งบาทอะผมว่าเป็นไปได้นะครับ แล้วฐานนะครับ รอบนี้นะครับ ถ้าจะตีกรอบกันก็คือ สิบสี่ บาทถ้วนนะครับ อาจจะแกว่ง สิบสี่ นี่ครับ เพราะฉะนั้นจุดรับนะครับ ถ้ารับแถว สิบสี่ กลางหรือ สิบสี่ ต้นผมว่าได้ แต่ถ้าหลุด สิบสี่ ยอมอย่างเดียวนะครับ อาจจะลงได้ถึง สิบสามจุดห้า นะครับ ฐานเดิมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น บีกิมให้ใช้กรอบ สิบ สิบห้า สิบสี่ ถึง สิบห้า ไปก่อนตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็เทรดกรอบสั้นไปก่อนโดยที่ไม่ต้องรันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ สเตคอน ตัวเซคอนใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ วันนี้มาติดแนวต้านแต่ถามว่าต้องขายไหมยังไม่ต้องขายนะ การปิดเต็มแท่งแบบนี้ยังไม่ต้องขาย แล้วลุ้นให้ทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันได้แบบตรงจุดนี้ครับ ทะลุได้แล้วมันจะรันต่อได้ โดยถ้าทะลุได้ครับแนวต้านถัดไปของตัวนี้นะครับ มีอยู่ที่ เอ่อแปดบาทหกสิบห้าแล้วก็เก้าบาทสิบตังค์นะครับ พรุ่งนี้ถ้าทะลุได้นะครับอย่างนี้จะสวยทะลุได้นะนะครับแต่ในลักษณะของหุ้นตัวนี้มักจะเขียวแล้วแดงย่อครับเขียวแดงย่ออันนี้ย่อไม่เยอะนะครับอาจจะมีแดงให้เห็นนะครับแต่ถามว่าต้องซื้อแท่งแดงไหมไม่ต้องให้ซื้อแท่งเขียวที่ก้นแท่งเขียวดีกว่าที่จะซื้อแท่งแดงนะครับอ่ะเตคอนยังมองว่าน่าจะผ่าน อี บี เอ สองร้อยวันได้นะในส่วนตัวเว้นแต่แต่ว่าจะเกิดแดงยาวคู่มาอย่างนี้อย่างนี้คือไม่ไปนะครับอ่ะรอดูต่อพรุ่งนี้ครับถ้าทะลุ อี บี เอ สองร้อยวันได้เราจะตามไปครับ แล้วก็ที่จริงสเตคอนเนี่ยมันควรจะต้องซื้อตั้งแต่สามแท่งนี้แล้วนะครับถ้าใครดูกันบ้านแล้วนะสามจุดเนี่ยคือจุดซื้อนะครับราคาดีทีเดียวนะครับมาดูตัวถัดไปครับ จริงแท่งนี้ก็ซื้อได้นะแท่งแท่งเมื่อวันที่ที่ยี่สิบสามนะครับนะได้เหมือนกัน มาดูตัวถัดไปครับ เอ่อ แอล เอส และแลนด์เฮาส์ครับ ตัวแลนด์เฮาส์ให้ ทะลุตรงเส้นนี้ก่อนก็ได้ทะลุแล้วด้วยนะวันนี้ปิดดีด้วยเนี่ยแต่ว่าอาจจะดูปริ่มไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เขียวได้ต่อต้องต้องตามแล้วนะครับต้องตามแล้วแต่ว่าตัวแลนด์เฮาส์จริงเราซื้อแท่งนี้นะบอกไว้ก่อนครับสามแท่งนี้เลยนะครับสองสามแท่งเนี่ยนะครับราคาดีกว่าปัจจุบันนี้แต่แท่งพวกนี้ถ้ามันเขียวนะเป็นการเพิ่มการลงทุนไปนะครับ follow ตามไปแนวต้านอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสอง นะครับแนวต้านแท้จริงนะครับเดี๋ยว อาจจะลากไปใกล้ๆสี่นะครับหรือสี่ต้นนะครับสำหรับตัว แอล เอส ครับมาดูตัวถัดไปครับ อ่า เอส ซี เอ ครับสีตัง เออน่าไปต่อครับ ทรงน่าไปต่อนะตัวนี้ก็ทะลุแนวต้านสำคัญตรงบริเวณ สิบสองจุดเจ็ด มาได้ซึ่งเป็นแนวต้านที่หนามากด้วยปิดแบบนี้ไปต่อแนวต้านสิบถัดไป สิบสามจุดสี่ นะบอกไว้ก่อนครับตรงนี้นะครับจะเป็นตันๆอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะก็สีตังไปต่อครับมาดูตัวถัดไปครับ ไอ อาร์ พี ซี ครับ โอ้ปิดดีด้วยปิดเต็มแท่งแล้วแต่ อาร์ พี ซี มีปัญหาอย่างเดียวก็คือช่วงหลังครับไม่ไม่มีแท่งต่อเนื่องครับแท่งเทียมมันตั้มมานี่ครับแท่งนี้มาไม่ต่อเนื่องครับ มาไม่มีแท่งต่อเนื่องมาไม่มีแท่งต่อเนื่องแต่แต่พอออกได้แหละนะ เหมือนกันครับนี่ครับมา วันนี้ก็เลยเอ๊ะถ้าจะให้ดีขอดูอีกแท่งแล้วกัน นะครับแล้วให้มันทะลุตรงตรงเส้น อี เอ เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ติดนะครับ ให้เส้น อี เอ สองร้อยวันนะครับทะลุ ทะลุให้ได้อย่างเงี้ยครับทะลุทะลุได้มันเดี๋ยวถ้ามันมีแท่งเขียวมันจะทะลุได้เองถ้าเขียวนะแต่ถ้ามันแดงเราก็ไม่เทรดแค่นั้นนะถ้าดูได้อย่างนี้ต้องตามนะครับแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ประมาณบาท แถวๆนี้ครับอืม บาทสิบสี่ตังค์นะครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ถ้าผ่านบาทสิบสี่ตังค์ได้ก็จะมีแถวแถวบาทยี่สิบหกแล้วก็ บาทสามสี่นู่นเลยครับโอเคว่ารอดูอีกแท่งแล้วกันสำหรับตัว ไอ อาร์ พี ซี แต่ถ้าพรุ่งนี้แดงนะครับ แดงแล้วก็ไม่ผ่านเส้นสีฟ้าก็จบแค่นั้นครับแล้วกลับมาอยู่อยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิมแต่ทรงดูท่าพยายามจะ run อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้ถือว่ามีความก้าวร้าวพอสมควรนะครับสำหรับตัว ไอ อาร์ พี ซี นะครับวันนี้ นะครับก็ติดตามกันต่อนะครับติดตามกันต่อขอให้ผ่านตรงนี้ได้นะครับใครที่เข้าไปวันนี้ ก็ถือว่าเป็นการเข้าเป็น เดย์เทรด อะไรเงี้ยได้แท่งอย่างเงี้ยนะครับ เดย์เทรด อะไรเงี้ยได้แต่ถ้าจะ follow ตามน้ำทะลุเทรนไปขอให้ผ่านบาทหกตังค์ให้ได้ก่อนหรือว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยบาทเจ็ดตังค์บาทเจ็ดตังค์นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ Global เป็นไงบ้างครับ Global เดี๋ยวมี Home Pro ให้อีกนะตัว Global ก็เหมือนพยายามจะวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์อยู่เหมือนกันนะครับโดยในช่วงหลังนี้นะ เผลอๆเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะแต่ผมก็อาจจะไม่ไม่ค่อยเทรดด้วย triangle เท่าไหร่นักนะครับตรงจุดนี้ครับถ้ามอง triangle มันเบรกนะมันเบรกนะครับเนี่ยแต่ผมก็จะใช้ trend line แนวหน้ามากกว่านะครับนะแต่บางคนชอบไงชอบไปตี trend line เงี้ยไม่ได้ผิดนะแต่อาจจะอาจจะแบบ เราเราชอบแนวต้าน แนวระนาบเพราะว่ามันเป็นจุดที่คนไปติดอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าคนไปติดอยู่ที่ หกจุดเจ็ดห้า นี่เยอะนะครับแล้วก็มีติดอยู่ตรงที่ หกจุดหก นี่ด้วยนะครับแต่ไม่ไม่เยอะเท่า หกจุดเจ็ดห้า นะครับอันนี้เพราะนั้นในตัว global นะผมมองว่าพรุ่งนี้อาจจะผ่าน หกจุดหก ได้แต่อาจจะยังผ่าน หกจุดเจ็ดห้า ไม่ได้นะครับเพราะนั้น global พรุ่งนี้ ยังน่าจะไปต่อนะครับแต่ก็อาจจะเลือก take profit ไปก่อนนะครับนะเพราะว่ายังติดอยู่ในลักษณะของการ sideway ในกรอบเนี่ยนะครับเห็นไหมยังแกว่ง sideway อยู่นะครับ อ่ะก็ไม่ run trend สำหรับตัว global นะครับมาดูตัวถัดไปครับ Home Pro Home Pro ก็เช่นกันนะครับแต่ Home Pro trend ดูดูดูเป็นบวกกว่านะครับหมายถึงว่า ดูเฉียงไปทางนี้มากกว่าแต่มันไม่ได้เฉียงหมดนะมันจะไป ไปย่อไปย่อมันจะไม่เหมือนตัว global global มันก็จะ sideway เห็นเลย sideway เป็นสามเหลี่ยมไปเลยฮะ แต่ตัวนี้มันดูดูเฉียงขึ้นนิดหน่อยนะดูเฉียงขึ้น ลักษณะของตัว Home Pro เนี่ยก็เลยให้กรอบการเทรดไว้แน่นอนว่ามีแนวต้านอยู่ที่ หกจุดแปดห้า เนี่ยหนาด้วยนะสองแท่งนี้นะครับแล้วกรอบล่างเนี่ยจะอยู่ที่ราคาประมาณหกบาทสี่สิบห้านะครับวิ่งในกรอบนี้ไปเลยครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่หลุดกรอบนี้คนที่มีอยู่ไม่ต้องคัดคนที่ ยังไม่มีถามว่าต้องซื้อไหม อืมถ้าคุณพอใจที่จะซื้อ หกจุดหก แล้วไปขาย หกจุดแปดห้า ได้คุณพอใจมันก็เข้าได้ แต่ก็ไม่หุ้นมีความผันผวนไม่เยอะมากด้วยนะแท่งเทียนจะค่อนข้างเล็กนะครับค่อนข้างเล็กเพราะนั้นอาจจะใช้เวลาถือหน่อยนะครับสำหรับโฮมโปรนะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนแท่งเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับแท่งอย่างเงี้ยหายากงั้นก็จะเป็นแท่งเล็กตะมุตะมีไปก่อนแต่ดูไม่ค่อยมีความอันตรายเท่าไหร่สำหรับโฮมโปรนะเพราะฉะนั้น ถือแบบสบายชิวๆแล้วต้องเป็นคนใจเย็นนะครับตัวนี้ ต้องต้องแบบถือสบายๆเลยแล้วก็ประเภทซิ่งประเภทปั่นนะครับเข้าออกเดย์เทรดอาจจะยังทำไม่ได้ในโฮมโปรนะครับในในทรงแบบนี้นะ ก็ เป็นหุ้นถือแล้วกันถือแล้วกันแล้วก็ไปขายตรงใกล้ๆแนวต้านเส้นบนสีขาวนะครับมาดูตัวถัดไปครับ อิชิตัน หุ้นที่ ดีอ่ากราฟส่งกราฟดีมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้ววันนี้นะครับ เอ่อเกือบจะไป test ตรงบริเวณแนวต้าน สิบสามจุดหก ได้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้ครับอาจจะไป test ได้แต่ช่วงหลังมันจะสลับแดงหน่อยนะแดงเขียวแดงเขียววันพรุ่งนี้อาจจะแดงแต่แดงในที่นี้ไม่ไม่เกิดอาการแดงต่ำอย่างเงี้ยครับแดงต่ำเงี้ยอย่างเงี้ยไม่เป็นไรอ่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยต้องยอมแต่ถ้าเกิดอาการ แดงคู่แดงสลับอย่างเงี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วถามว่าต้องซื้อเพิ่มไหมไม่ต้องนะครับไม่ต้องถ้าแดงสลับแต่ถ้าเขียวน่าซื้อนะครับอ่ะก็คาดหวังว่าน่าจะไปแตะ สิบสามจุดหก ให้ได้ก่อนถ้าทะลุ สิบสามจุดหก ไปได้สิบสี่บาทเป็นแนวต้านถัดไปนะครับสำหรับตัวอิชิตันก็เทรนแข็งแรงดีเหมือนกันนะครับในเบื้องต้นก็ในวันเดียวในวันเดียววันพรุ่งนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านสามสิบ อ่า สิบสามจุดหก ได้ถามว่าน่าจะไปแตะไหมก็มีโอกาสที่จะไปแตะได้นะครับอ่ะตัวอิชิตันใครมีอยู่ก็ยังไม่จำเป็นต้องขายนะครับ ขอดูอีกวันแล้วกันนะครับถ้าพรุ่งนี้เขียวก็เข้าทางเลยแต่ถ้าแดง ให้สังเกตแดงแบบนี้ว่าแดงบนนะครับไปแตะเสร็จแล้ว ทิ้งมาเลยครับทิ้งมาทำให้ให้แท่งเทียนมันยาวเงี้ยต้องออกนะเห็นไหมครับมันจะพักลงมาอย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้ามันยังไม่มาไงเนี่ยมันมีแดงจริงแต่มันมันไม่มีแดงทิ้งนะครับไม่มีแดงทิ้งยาวมากนะอ่ะอันนี้ก็ตรงยังได้อยู่ยังไปได้แต่ไปได้จำกัดนั่นเองนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อในวันนี้แต่อิชิตันเนี่ยมันมันจะต้องซื้อก่อนหน้านี้แล้วอย่างเช่นจุดเบรกนะครับเมื่อวันที่สิบแปดอะไรเงี้ยนะจุดเบรก อี บี เอ สองร้อยวันนะครับนะก็ เอ่อ <coughs> ในตัวนี้ก็ยังยังไม่ใช่จังหวะที่จะต้องเข้านะครับเผลอๆจะเล็งออกด้วยซ้ำนะครับในคนที่มีนะครับมาดูตัวถัดไปครับ เอ็น อี อาร์ ดีนะในในส่วนของเทรนของตัว เอ็น อี อาร์ ดูแข็งดีนะครับดูแข็งดีแต่วันนี้โดน take profit ไปอพอสมควรเลยล่ะทำให้ไส้ยาวบนนี้ครับแล้วก็เนื้อเทียนก็ยังเหลืออยู่พอประมาณ การไปต่อถือว่ายากไหม ในส่วนตัวมองว่ายากขึ้นนะยากแนวต้าน สี่ สี่จุดหกแปดนะครับวันนี้ก็ไม่สามารถยืนได้แล้วโดน take profit อยู่ตรงโซนนี้ งั้นพรุ่งนี้มีโอกาสที่จะเกิดแท่งแดงนะครับแต่คงคงไม่ได้เป็นแดงเหลวไหลอ่ะไม่ได้แดงแบบไหลไปเลยอ่ะนะครับอาจจะเป็นแดงแบบหมดแรงดันนะครับหมดแรงดันแดงเล็กๆน้อยๆนะอะไรเงี้ยนะครับสำหรับ เอ็น อี อาร์ ผมมองว่า เอ่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้แดงอะขายดีกว่าแต่ถ้าเขียวถือต่อ <coughs> นะครับถ้าเขียวติดต่อได้เลยครับแนวต้านถัดไปอยู่นู่นเลยครับห้าบาทนู่นเลยครับห้าบาทห้าตังค์แถวนู้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นสี่กลางๆลองวัดใจพรุ่งนี้ดูนะครับถ้าแดงขายถ้าเขียวถือต่อคนที่ไม่มีหุ้นนะครับถ้าพรุ่งนี้ไม่ผ่านสี่หกแปดไม่ต้องซื้อนะครับมันอาจจะย่อได้ถึง สี่จุดสี่ศูนย์ นะครับตรงที่มัน เบรกขึ้นมาตรงนี้ครับ เอ็น อี อาร์ ก็ อีกแท่งหนึ่งแล้วกันนะครับ มาดูตัวถัดไปครับเมกา โอเมก้า follow ได้นะเดี๋ยวหาแนวต้านให้นะครับแนวต้านเดิมของเมกาเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับ <coughs> อ่ะแล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ราคา สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้านะครับ สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าโอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะตามนิ่งเดียวครับ volume ก็มาด้วยนะผมว่าตัวนี้ไปต่อครับไปต่อนะครับเทรนอย่างนี้นะครับ เกิด golden cross เสร็จมาติดอ่ามาชนแนวต้านชนแนวต้านทะลุไปได้ มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ตามนะเว้นแต่ว่า จะเกิด แท่งแดงหรือไม่ก็เขียวบางเขียวบางแล้ว volume ต่ำเนี่ยต้องขายนะครับแต่ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีแรงดันต่อนะครับสำหรับตัวเมกาครับเทรนกำลังดีเลยนะแล้วก็ พ้นน้ำมาตั้งแต่ในช่วงเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับตัวนี้นะแต่เพียงแต่ว่า volume ในแต่ละวันอาจจะไม่ได้เยอะจน เราสังเกตหรือว่าสนใจเท่าไหร่นักแต่วันนี้ volume เขาดีนะ volume เขาดี พอใช้ได้นะครับวันนี้ก็เกือบสองล้านหุ้นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ พี ที จี พี ที จี กราฟโค้งสวยเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เทรดสั้นเทรดได้แนวต้าน เจ็ดบาทหกสิบนะครับก็ได้แค่นี้แหละได้ได้ประมาณนัก ซื้อเจ็ดบาท สามสิบ สามสิบห้าแถวเนี้ยไปขายเจ็ดบาทหกสิบทำได้แต่ความสำคัญคือถ้าตัวเนี้ยครับโผล่พ้นขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับโผล่โผล่พ้น อี เอ สองร้อยวันมาได้แบบเนี้ย ต้องตามนะคุณต้องตามคุณเห็นไหมครับว่ารอบที่แล้วเขาไปได้ไกลนะไปได้ไกลเลยนะครับแล้ว หุ้นที่จับคลื่นจับอะไรได้ง่ายทีเดียวทีเดียวนะครับดูคลื่นค่อนข้างราบเรียบทีเดียวนะครับ trend trend ค่อนข้างชัดแต่ในช่วงหลังเกิดอาการ sideway นั่นก็คือผมมองว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกอ่อนๆอย่างหนึ่งตรงที่สัญญาณเชิงลบหรือว่า downtrend ของเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่เกิดไม่เกิดละหลังจากที่เกิดมาอยู่พักหนึ่งนะตรงนี้ครับหลังจากนั้นก็ sideway เลยนะครับ sideway เลยโดยโดยกรอบ sideway จะอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบห้าแล้วกรอบบนก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดบาทสามสิบแต่วันนี้มันทะลุไปได้ไงทะลุไปได้ตามสั้นๆพอได้อย่างที่บอกว่าถ้าสั้นไปขาย เจ็ดจุดหก ผมว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าจะ run trend อาจจะใช้เวลาอย่างอย่างน้อยประมาณสักสองแท่งนะครับสองแท่งนะมาเผื่อตลาดจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ติดนะครับเมาส์ติดโอเค โอเค โอเคใช้เวลาประมาณสักสองแท่งนะครับ ผมคิดว่าแท่งแรกอาจจะแค่ชนแท่งที่สองอาจจะพ้น และต้องเขียวต้องสองแท่งเลยนะ ถ้าถ้าแดงถ้าอะไรก็จะเสียเวลาเพิ่มไปอีกนะครับเนี่ยนะครับแท่งแรกอาจจะชนชนนะครับ ชนนี่ก็ยังไม่ตามไปนะบางทีมันอาจจะไม่ผ่านแต่ถ้าทะลุไปได้เนี่ยตามไปเลยครับเพราะจะเข้าสู่ทรงแบบเดิมตรงนี้ครับ ส่วนแนวต้านนี่เก้าบาทห้าสิบนะครับโอเคตัวนี้รอดูก่อนละกันสำหรับตัว พี ที จี นะครับฐานมีทุกอย่างแล้วนะครับอันนี้ก็ คนที่เก็บมาตรงสะสมมาตรงไซด์เวย์ผมผมมองว่าตอนนี้ คุณถือว่ามาถูกทางละในราคาเก็บนะครับแต่คนที่ยังไม่มีคุณใจเย็นก่อนนะครับคุณเข้าไปแล้วมันไม่ผ่านเส้นสีฟ้าขึ้นมาทำไงครับคุณก็ติดเลยนะครับนะเนี่ยเส้นเส้น อี เอ สองร้อยวันเนี่ยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ที โอ เอ ตัว ที โอ เอ นะครับ เอ่อ ทะลุ สิบสามบาทแปดสิบตังค์ได้มาได้เก่ง ครับเก่งตั้งแต่เมื่อวันวันศุกร์แล้วด้วยซ้ำนะครับอ่าขออภัยครับวันวันที่ห้าวันเมื่อวานวันจันทร์แล้วด้วยซ้ำนะเออ ไม่ได้หยิบมาเป็นการบ้านหรือเปล่าครับลืมหยิบมานะตัวนี้ครับอ่าตัว ที โอ เอ ในระหว่างวันเราเราจำได้ว่าเราเก็บไปด้วยนะครับตรงนี้นะ แท่งนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้เป็นแท่งต่อเนื่องนะครับยังดีอยู่แท่งดีครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ราคา สิบห้าจุดหก ถ้าในลักษณะของตัวใหญ่วันนี้ที่ดีก็คือตัว ที โอ พี ไหมถ้าตัวขนาดไซส์ไซส์เล็กลงมาหน่อยเนี่ยตัวนี้คือคือกราฟดี กราฟดีใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยสำหรับตัวนี้นะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะรันต่อนะครับอ่ะก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับโดยวันนี้ก็หาได้ทรงประมาณนี้นะครับโดยถ้าเป็นทรงโค้งล่างอ่ะทรงโค้งล่างอาจจะหายากนิดนึงแต่พอจะเข้าแก็บเข้ารอยหน่อยก็จะมี พี ที จี โค้งล่างนะแต่ถ้าทรงฟันโล่นะครับทะลุเบรกแนวต้านด้านบนไปเงี้ยก็พอมีให้เห็นอย่างเช่น ที โอ พี ที โอ เอ นะครับหรืออื่นๆที่เราทำการบ้านมาเนี่ยนะครับจำได้ไม่หมดนะครับเมกาอะไรเงี้ยนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นเป็นรูปทรงที่ดีพอสมควรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลุ้นกันต่อครับว่าจะมีตัวไหนสแกนมาแล้วเข้าทรงเข้าแก๊ปของเราอีกนักลงทุนในสังกัดเจอกัน สิบโมงเป็นต้นไปนะครับท่านจะได้เห็นราคาดีกว่าใครหรือเห็นเร็วกว่านะครับแล้วนักลงทุนที่ไม่ใช่ในสังกัดเดี๋ยวเจอกันหลังตลาดปิดนะครับบางวันอาจจะดึกนะครับโดยช่วงหลังดึกนิดหน่อยนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเราเราช่วงนี้เรามี ธุรกิจนะครับที่จะต้องไปดูแลในในช่วงค่ำนิดนึงแต่ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนครับว่าอีกไม่นานเราจะกลับมา ทำรายการ เร็วขึ้นนะครับอาจจะลงรายการในช่วงเย็นเหมือนเดิมก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าธุรกิจของเราเริ่มจะนิ่งแล้วนะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูบ่อยมากนักนะครับเหมือนตอนแรกๆนะครับต้องแจ้งไปก่อนเดี๋ยว ค่อยว่ากันวันไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ